หรอกนะ กูไม่มีวันเกลียดมึงหรอกนะ
กูยังไม่อยากคุยกับมึงตอนนี้
งั้นมึงฟังกูเฉยๆก็ได้ กูไม่มีวันเกลียดมึงหรอกนะ ใช่ มึงพูดถูก กูทนดูคลิปเวรนั้นไม่ได้ แต่กูแค่หึงมึง กูไม่อยากให้ใครแตะต้องมึง ใครจะทนเห็นแฟนตัวเองอยู่กับคนอื่นได้วะ เออมันไม่ใช่เพราะกูกลัวคนนินทา แต่กูเป็นห่วง แค่ใจมึงคนเดียว
พ่อกูพูดถูก ใครมันจะอยากอยู่กับคนที่เหี้ยอย่างกูอ่ะ มันจะมีพ่อแม่ดีๆที่ไหนอ่ะ ที่อยากให้ลูกชายอยู่กับกูอ่ะ
กูบอกพ่อมึงแล้วว่าเราคบกัน กูบอกเขาว่ากูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ มึงเป็นของกู แล้วกูจะดูแลมึงให้ดีที่สุด
ฉันจะไม่ยอมให้เธอพูดว่าไม่อีก เพราะฉันนั้นจะทำให้เธอเห็นเอง และจะทำให้รู้ว่าจะไม่มีใครที่รักเธอเท่ากับฉัน มีแต่เธอผู้เดียวหมดทั้งหัวใจ ให้วางใจได้เลย จะไม่มีผู้ใด แค่เธอเชื่อมัน Baby please don't say no กับฉันเลย เธออย่าพูดอีก
ไม่ต้องกลัวนะ
เธอบางครั้งที่ฉันไม่กล้าพูดไป
ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว
จนมันทำให้เธอไม่ได้รับรู้
กูอยู่ตรงนี้แล้ว
อยากขอเพียงสิ่งเดียว คือเชื่อว่าหัวใจเราใกล้กัน <laughs>